สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขวดน้ำที่ยิงไปเมื่อวานนะครับผมปืนลูกซองห้านัดนะฮะ นี่ครับ เป็นไงครับ ขวดน้ำอันนี้เป็นขวดที่เหนียวมากนะ ยิงโดยลูกโดดนะครับไม่ลูกสลักนี่ลักษณะแผลฉีกขาดนะครับ เป็นลักษณะนี้ ถ้าเป็นขวดแก้วเนี่ย ยิงไปแล้วเนี่ย อาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะครับผมตัวเราถ้าจับต้องมีถุงมือนะ อย่างที่ผมทำเมื่อวานนี่คือไม่ได้มีถุงมือเพราะเป็นขวดพลาสติกแต่ก็ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันอาจจะบาดได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ควรทำนะ แบบเนี้ยเพราะว่าแรงอัดเนี่ย จากฝาเนี่ยที่ผมจับเนี่ย อัดขึ้นมาเลยปุ้ง มือข้างซ้ายที่ผมจับข้างนี้ แรงมากจนขวดเนี่ย กระเด็นออกหลุดออกจากมือไปนะครับ อันตรายนะ เพราะความคมของพวกเนี้ย ของพลาสติกเนี่ยพลาสติกแข็งพลาสติกเหนียวเนี่ยก็มีความคมอยู่บ้าง ฝากระเด็นออกมาเลยนะฮะ คือแรงของกระสุนเนี่ยแรง recoil ของกระสุนลูกซอง ลูกสลักหรือลูกโดดเนี่ย มีความรุนแรงมากนะครับ ปะทะ สิ่งของหรือปะทะอะไรไปแล้วเนี่ย จะเกิดการแบบแรงอัดมหาศาลนะฮะ ใกล้ๆนี้ถ้าเป็นพวกหนังสติ๊กหรือว่า ปืนลมทั่วไปก็จะยิงแค่เป็นรูใช่ไหม ไม่ว่ายิงใกล้หรือไกลถ้ายิงเข้านะถ้าเป็นพวกปืนลมเงี้ย ปืนลมทั่วไปที่เขายิงนกยิงอะไรกันนะแล้วก็หนังสติ๊กถ้ายิงเข้านะมันก็จะเป็นรูน้อยๆกลมๆ แต่นี่กระสุนรูเข้าดู จะดูออก เนี่ยครับถ้าเป็นศีรษะคนหรือว่าเป็นคนเนี่ย นะนึกภาพไม่ออกเลย พอแรงอัดเข้าไปแล้วเนี่ย แรงอัดมหาศาลเนี่ยแรงรีคอยของปืนลูกกระสุนเนี่ย ยิงเข้าไปปุ๊บ คือสิ่งของที่อยู่ด้านใน ก็จะหาทางออก หารูออก ถ้าหาไม่ได้มันก็จะแตกแบบนี้ อะไรที่มันใกล้เคียงที่สุดที่มันสามารถที่จะบีบออกมาได้นะครับ ก็จะดันพอยิงเข้าไปปุ๊บแรงดันมหาศาลก็จะฉีกออกนะครับไม่ว่าจะเป็นศีรษะคนหรือว่าจะเป็นเนื้อเยื่อของสัตว์หรือว่าจะเป็นของมนุษย์หรือว่าจะเป็นของสิ่งของนะฮะที่มีลักษณะที่พอจะ แรงบีบอัดออกได้นะครับดูตูดยังแตกขนาดนี้น้ำดันออกมา เนี่ย ด้านหลังเป็นอย่างนี้ ด้านบนฉีกออกหมดเลย มือผม ขวดนี่หลุดออกจากมือเลยเห็นไหมครับในคลิปขวดผมหลุดออกจากมือเลย ดูความรุนแรงนะ นี่เป็นการเรียนรู้นะครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะอันตรายมากๆเลยแต่ที่ผมทำเอามือจับให้ดูนี่คือแบบว่า สมมุติจิกผมคนขึ้นมาแล้วลองยิงดูที่จับอย่างนี้แล้วลองยิงดูจะเป็นยังไงนะครับผมให้แค่เรียนรู้ เป็นขวดพลาสติกนะฮะแต่ถ้าเป็นขวดแก้วเนี่ยมือผมอาจจะเลือดแล้วก็ได้นะฮะ อันตรายมากนะ ดูความ ฉีกขาดของแผลเห็นไหมครับ ขวดเหนียวขนาดเนี้ย แรงรีคอยของปืนน่ะ ลูกกระสุนน่ะ ดันให้เป็นได้ขนาดเนี้ย คุณคิดดูเอาแล้วกัน มีของเหลวอยู่ด้านใน ถีบออกทุกด้าน ตูดแตกออก ยิงกงกงออกด้านนี้ แต่จริงน่าจะเข้าแค่ลูกกระสุนใช่ไหม แล้วก็ออกทะลุลูกกระสุน แต่ดูแรง แรงของเขา ไงครับ น่ากลัวไหม อานุภาพปืนลูกซอง เนี่ยครับ โอเคครับ ผมก็มาให้เพื่อนดูเป็นประสบการณ์ความรู้นะฮะ ที่ผมทำให้ดูคือเรียนรู้นะ ไม่ได้อวดอ้างโอ้อวดอะไรใดทั้งสิ้น ปืนทุกกระบอกมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ทำให้ดูเป็นคลิปทำประสบการณ์เก็บไว้ในช่องของเรานะครับ ห้าปีสิบปีก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับ ดูได้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวขอจบคลิปรีวิวขวดน้ำที่ผมยิงจากปืนลูกซองลูกสลักลูกโดดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ